สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับโอ๊ตเพชรยนต์นะครับสวัสดี fc แฟนคลับชอนแอโอรถมือสองทุกท่านเลยนะครับผมะวันนี้ผมก็พามาอยู่ที่โกโกดังไม่ใช่เด็กอยู่สํานักงานใหญ่ของเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมจะเปลี่ยนเฟลวนะครับมารีวิวรถกระบะตัวเตี้ยกันบ้างนะครับตอนนี้เราก็มีอยู่หลายคันเลยอย่างคันนี้นะเป็นคันที่ผมเลือกมารีวิวเลยคันนี้น่าสนใจมากนะครับคันนี้เป็นตัวต้าลีโว 2.4G นะครับเป็นตัวแฉบตัวเตี้ย นะครับเป็นตัวท็อป2.4ไม่แค่แสนสองนะครับราคาดีบอกเลยรถเป็นรถที่เอาไปใช้ส่วนตัวหรือวิ่งใช้งานก็ได้นะฮะสนใจไงก็ติดต่อเข้ามาเลยที่เบอร์0 9 8 4์65222นะครับรถคันนี้สวยมากพร้อมใช้งานมากนะครับเอาไปใช้ทุกส,ส,ส,ส่วนตัวได้หมดเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับคันนี้จะเป็นยังไงนะครับคันนี้นะก็ เป็นรถที่รุ่นที่ใช้งานดูแลรักษาง,ง่ายนะครับศูนย์เนี่ยมีได้ทั่วประเทศเลยนะครับแล้วคันนี้บอกเลยว่าเราคัดเกมมาแล้วการันตีเรื่องโครงสร้างสภาพรถนะครับลูกค้านี่หมดห่วงได้เลยนะครับนี่นะครับไฟด้านหน้าคันนี้ให้เป็นแบบมัลติ r e f ฟกเตอร์นะครับเป็นโครมเดิมนะครับกระจังหน้าเป็นสีดําตัดกับโครเมียมด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะฮะอันนี้เป็นกระจังพาร์ทเดิมติดรถมานะครับ ไฟใสแบบนี้เลยไม่มีร้าวไม่มีหมองนะครับไม่มีแตกลายงานะฮะแล้วก็คันนี้เป็นตัว G เนะาะเขาก็จะมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับอ่านะกันชนด้านหน้าของเขาเนี่ยมีตกแต่งเป็นลวดลายลังพึ่งมาให้ด้วยนะครับดูเลยนะครับตัวโครงสร้างนะครับโครงสร้างเดิมนะมองเห็นไหมขาว,ขาว,ขาวนะฮะด้านในทะเบียนคันนี้2ทอปุทธาชอช้าง2 3 4 4ส่นะครับสนใจคันนี้ให้รีบติดต่อเข้ามาด่วน น,ะนี่นี่นี่ดูเลยนะตัวล้อแมกนะครับอันนี้เป็นแม็กติดรถมานะครับเป็นล้อแม็กขอบสิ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 บหกนะครับเป็ 16, นละ้อแม็กขอบสิบหกนะคันนี้ได้เป็นยางกูตเยียร์ด้วยนะครับยางกูตเยียร์คันนี้อยางปีใหม่นะครับปีสองพันยี่สิบนะครับกูตเยียร์ปียี่สิบนะสิ่งที่ได้มาคันนี้ล้อเดิมยางปีใหม่ นะแล้วก็ให้มาเป็นดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลังนะครับดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังแล้วก็ราคาคันนี้อยู่ที่4 8 9 0 0 0บาทนะครับ4 8 9 0 0 0บาทอ่นะคันนี้พร้อมใช้งานมากนะครับนี่เลยนะลองดูเลยนะครับนี่ รายละเอียดตัวซุ้มล้ออะไรต่างๆนะฮะหัวน็อตเดิมนะครับโครงสร้างเดิมนะสีเดิมแน่นอนฝากระโปรงลองฝังเสียงเลยนะครับสีเดิมนี่นะครับในส่วนของภายในคันนี้นะครับสวยงามมากนะฮะกว้าง นะครับเป็นตัวสมาร์ทแคปเป็นคือแคปมันเปิดได้นั่นเองนะภายในคันนี้ตกแต่งด้วยสีดําหมดเลยนะครับเป็นเบาะผ้าก็จริงแต่เป็นผ้าวัสดุที่ดีมากนะครับใหญ่โอบรัดก,กับไซส์ของคนนั่งคนขับขี่แบบสบายเลยนะฮะนี่แหละครับคันนี้นะครับจอวิทยุแอร์ออโต้ด้วยนะนี่เป็นแอร์ออโต้นะครับเกียร์ธรรมดา5สปีดนะครับนี่นีรองรับอีโคโหมดแล้วก็พาวเวอร์โหมดด้วยนะครับ คอนโซลด้านหน้าเนี้ยบนะฮะดีมากมีกล่องคูบ็อกด้วยแล้วก็ตัวเก๊เก็บของนะครับด้านหน้าอัานนี้ให้ดูเลยตัวสำเนาเล่มรถนะครับสำเนารถรถปี17นะครับสำเนาเล่มรถประวัติไม่มีสูญหายนะฮะคู่มือคู่มือมีพร้อมนะครับตัวโครงสร้างนะครับเสา A นะครับรายละเอียดต่างๆเดิมแผงประตูด้านในนะครับ เป็นสีดำนะเป็นเปิดปิดไฟฟ้าแล้วนะนี่กระจกพาร์ทเดิมจากโรงงานนะครับตัวประตูเนี่ยนะครับเม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวกลมสวยแบบนี้เลยหัวน็อตนะครับแะต้องพูดถึงครับไม่เคยถูกแกะนะฮะโครงสร้างเดิมในส่วนของตัวเสาบีนะครับลายเองต่างๆเดิมหมดนะเม็ดองคเม็ดอาร์คนี่มองเห็นชัดเจนนะครับไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนประตูนี้เดิมติดรถมา กระจกพารเดิมนะครับมีลำโพงวางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับด้านหลังก็ปุผ้ามานะครับส่วนที่นั่งจะเป็นหนังเทียมนะคันนี้โอเคไปดูอีกฝั่งหนึงกันนะครับนี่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 สติกเกอร์ต่างๆไม่มีร่องรอยการพ่นสีนะครับรายละเอียดเดิมดีมากนะครับสวยเลยนะสีขาวนะขาวโอโมนะคันนี้นี่ลองฟังเสียงเลย นะตัวแชสซีนะครับช่วงล่างอเราก็มีการพ่นกับสนิมให้ด้วยนะครับด้านท้ายด้านท้ายคันนี้ก็จะเป็นพัดเดิมนะครับพัดเดิมในส่วนของตัวไฟนะครับไฟเดิมนะครับเป็นหลอดไส้หมดนะครับไฟเบรกดวงสามนะครับที่จะเปิดท้ายเป็นโครเมียมนะแล้วก็ด้านขวานะครับ โคมไฟก็โคมไฟเดิมเช่นกันพวกรายละเอียดตัวกันชนเนี่ยเป็นโครเมียมนะกันลื่นเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูติดแม็กไลเนอร์มาให้แล้วนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานพวกรายละเอียดตัวโครงสร้างนะครับสะโพวกด้านซ้ายนะฮะหัวน็อตเดิมนะครับถูฝาท้ายเดิม ด้านขวาะะแลฮะรายละเอียดเดิมหัวน็อตเดิมนะครับตัวหนังสือี่มองเห็นชัดเจนนะครับน็อตเดิมนะประตูท้ายปิดได้แน่สนิทนะฮอะดูต่อช่วงล่างนะครับตัวแชสซีนะฮะเดิม สีเดิมสวยนะครับละเอียดพร้อมใช้งานเราปรับสภาพให้แล้วเรียบร้อยนะครับดูเลยนะฮะจุดน็อตยึดต่างๆนะครับหัวน็อตเดิมนะครับไม่มีไขายไม่มีขยัยบนะละเอียดดีมากนี่คันนี้อย่างที่บอกไปนะครับไมแสนสองนะหนึ่งสองเกสองห้า นะฮะแล้วก็สิ่งที่ได้มากับรถคันนี้ก็คือเป็นพวงมาลัยมัลติฟังชันนะครับพวกรายละเอียดตัวพวงมาลัยนะครับตัวหนังสืออะไรต่างๆเนี่ยยังมองเห็นได้ชัดเจนนะครับสวยงามมากนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทขออนุญาตสตาร์ทก่อนให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะสรุปผมต้องเคลื่อนไปเหยียบเบรกด้วยเดี๋ยวรอสักคู่อ่ะนี่นะฮะเครื่องฟิีสตาร์ติดง่าย นะครับแอร์เออทำงานปกตินะครับแอร์เออนี่แอร์ออโต้นะครับวิทย,นยนาาุนะฮะใช้งานได้หมดนะครับทุกอย่างอุปกรณ์ภายในรถนะครับแล้วก็ตัวไฟส่องแผนที่นะครับเป็นแสงสีเหลืองนะมีตรงด้านหน้าแล้วก็ มีบริเวณตรงกลางนะครับพวกรายละเอียดตัวเพดานนะครับสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีนิ้วรอยนะไม่มีคราบหมึกเลอะอะไรเลยไม่มีไม่มีมมนะฮะโอเคอเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องนะครับว่ารายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวรายละเอียดห้องเครื่องนะครับอ่าเป็นเครื่องยนต์2.4ลิตรนะครับ150แรงม้านะสำหรับคันนี้เสียงเครื่องยนต์แน่นมาก อันนี้คือเสียงเครื่องเดิมของเขาเลยนะครับจุดแทมสีต่างๆนะครับภายในห้องเครื่องเรายังมองเห็นได้ชัดเจนนะครับแทมสีนะครับบริเวณหม้อพักนะฮะมีสีน้ำยาคูลแลนด์นะครับสีชมพูฮะนี่เราดูแลให้เรียบร้อยนะครับเครื่องยนต์นะครับตัวเครื่องยนต์รายละเอียดต่างๆ ตัวบตัวปั๊มด b s อนะฮะอันนี้พวกรายละเอียดหัวน็อตฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงนี้เดิมนะครับแต่หัวน็อตอ่ะม,ม,มันอาจจะมีไขามาบ้างนะครับก็เขาน่าจะมีการต้มแซมอะไรแหละนะแต่ว่ามันเป็นพาร์ทเดิมนะครับเราให้ดูกันแบบคือเปิดเผยให้ดูหมดไม่มีหมกเม็ดนะครับนะรายละเอียดเนี่ยแต่ว่าคานเดิมนะครับตัวอาร์นะครับ ตัวแอลนะครับมองเห็นชัดเจนอยู่นะรายละเอียดหัวน็อตนะครับแล้วก็ตัวแผ่นเพดนะครับนี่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 เพดแผ่นเพดนะเพดเดิมนะครับตัวสติ๊กเกอร์มอกก็ยังติดอยู่เลยนะครับฝากระโปรงนะครับเดีมสันฝากระโปรงชัดเจนนะครับเป็นฝากระโปรงเป็นพาร์ทเดิมนะรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คนะครับของฝากระโปรงมองเห็นได้ตรงน,นี้เลยนะฮะแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์ รายละเอียดต่างๆอันนี้ก็ติดอยู่ครบนะครับมีตัวแผ่นสนัการความร้อนด้วยนะครับก็ใครที่กำลังมองหานะครับสำหรับเจ้า t o ต้า e ี V 2 4 g ตัวเตี้ยนะครับเป็นตัวสมาร์ทแคปตัวเตี้ยก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้ด้านล่างที่เบอร์0 9 8 4 4 6 5 2 2 2นะครับแอดไลน์หรือโทรเข้ามาพูดคุยก็ได้นะครับคันนี้นะครับ มีคันเดียวนะสเปคนี้ราคา489,000บาทกับรถใหม 1, 2, 000, 9, 000่122,900 0กว่ากิโลเมตรนะครับรถสภาพเดิมสภาพสวยนะครับเช็คประวัติรถได้นะไม่เอารถย้อมแมวมาขายแน่นอนสนใจไงก็ติดต่อ,อเข้ามาเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโอทพนยนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้านะครับผมจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับบอกเลยช่วงนี้รถเยอะนะฮะก็กกกด,กดูแลสุขภาพก่อนจากการก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ fc ทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ